สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาพื้นที่ของพีรามิดกันนะคะ จากตัวอย่างนะคะ จงหาพื้นที่ผิวของพีรามิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ซึ่งมีฐานยาวด้านละ สิบ หน่วยนะคะ และสูง สิบสอง หน่วย ถ้านักเรียนเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ถ้าให้มาเป็นโจทย์ปัญหาแบบนี้ สิ่งแรกที่นักเรียนต้องทำคือวาดภาพใช่ไหมคะ อ่า วาดภาพสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ครูอาจจะวาดไม่ ไม่ ไม่สวยเนาะ ฉะนั้นนักเรียนวาดให้สวยกว่าคุณครูนะคะ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ ยาวด้านละเท่าไหร่นะ โจทย์ให้มา ยาวด้านละ สิบ หน่วยใช่ไหมคะ แสดงว่าตรงนี้เป็น สิบ ตรงนี้ก็ต้อง สิบ ใช่ไหมคะ ด้านนี้ก็ต้อง สิบ ใช่ไหมคะ ด้านนี้ก็ต้อง สิบ ใช่ไหมคะ จากนั้นเป็นพีรามิดใช่ไหมคะ ก็ต้องปึ๊บใช่ไหม อย่างนี้เนาะ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ ครูอาจจะวาดไม่สวยนะ อ่ะ นักเรียนต้องวาดสวยกว่าครู อ่ะ ประมาณนี้นะ เป็นพีรามิดนะคะ มี อ่ะ ตอนนี้โจทย์บอกว่าไง ยาวด้านละ สิบ หน่วยไปแล้วใช่ไหมคะ และสูง สิบสอง สูงคือตรงไหน สูงคือตรงนี้ใช่ไหมคะ สูง สิบสอง คือด้านนี้ อ่ะ ตรงกลาง จุ๊บ ปึ๊บ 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 อ่า ด้านนี้ที่โจทย์ให้มาคือสูง สิบสอง ใช่ไหมคะ อ่า สูง สิบสอง เนาะ จากสูตรในการหาพื้นที่ของพีรามิดว่าไงคะ พื้นที่ของพีรามิดใช่ไหมคะ พีรามิดนะคะ เราจะหาจากพื้นที่ฐานใช่ไหมคะ พื้นที่ฐาน อ่า พื้นที่ฐาน อ่า พื้นที่ฐาน บวกกับพื้นที่ผิวข้างใช่ไหมคะ อ่า พื้นที่ผิวข้าง อ่ะ ผิวข้างเนาะ ทีนี้มาดูทีละอัน มาดูทีละอัน พื้นที่ฐานคืออะไร พื้นที่ฐาน พื้นที่ฐานตรงนี้เนาะ พื้นที่ฐานก็คือกว้างใช่ไหมคะ กว้างคูณกับยาว อ่า กว้างคูณยาวเนาะ จากนั้นบวกกับพื้นที่ผิวคืออะไรคะ พื้นที่ผิวคืออันนี้ สูตรนี้เนาะ หนึ่งส่วนสอง คูณความยาว อะไรนะ ความยาวรอบฐานใช่ไหมคะ ความยาวรอบฐาน คูณกับสูง ในที่นี้คุณครูบอกว่ามันคือสูงเอียงละกันเนาะ อ่ะ อันนี้คือสูงเอียงนะคะ ฉะนั้นเราจะได้กว้าง อ่า พื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาวตรงนี้เนาะ พื้นที่ฐานเห็นตรงที่ครูระบายสีตรงนี้ทั้งหมดนะคะ มันคือพื้นที่ฐาน อันนี้เป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส แสดงว่าเราจะหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือกว้างคูณยาว เราจะได้มีค่าเท่ากับ สิบ คูณกับ สิบ ใช่ไหมคะ สิบ คูณ สิบ นะคะ ได้พื้นที่ฐานแล้วใช่ไหมคะ บวกกับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณกับความยาวรอบฐาน ผลบวกเนาะ มีผลบวก อ่ะ มีผลบวกด้วย ผลบวกของความยาวรอบฐาน ความยาวรอบฐานก็คือ นะ รอบฐานนี้เลย คูณกันทั้งสี่ด้านก็คือ สิบ บวก สิบ บวก สิบ บวก สิบ คูณกับสูงเอียง แต่เราในที่นี้โจทย์ให้มาคือภาพนี้ถูกต้องไหม เห็นสีฟ้าฟ้า เห็นไหมคะ โจทย์ให้ตรงนี้มา สิบสอง อันนี้เป็นสูงตรง สิ่งที่โจทย์ให้การต้องการหาคือเส้นนี้ที่ครูเขียนเป็น x ใช่ไหมคะ เพราะว่าตรงนี้เรารู้แล้วแหละว่าครึ่งหนึ่งรัศมีครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมเนี้ยทั้งหมดเนี้ยมันคือ สิบ ใช่ไหมคะ ครึ่งหนึ่งมันก็ต้องเป็น ห้า ใช่ป่ะ ครึ่งหนึ่งเป็น ห้า ดูนะครูเอารูปออกมาวาดใหม่ มันจะได้รูปประมาณนี้ ฝั่งหนึ่งเป็น สิบสอง ฝั่งหนึ่งเป็น ห้า เราต้องการหาค่า x ด้านนี้ นักเรียนต้องใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสเข้ามาช่วยนะใช่ไหมคะ ฉะนั้นถ้าเราใช้ทฤษฎีบทของพีทาโกรัสเข้ามาช่วยในการหาเส้นนี้ หาหาเส้นนี้เนาะ ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสองใช่ไหมคะ เท่ากับ สิบสอง กำลังสองบวก ห้า กำลังสอง ใช่ไหมคะ อ่ะ ดูต่อไปเนาะ สิบสอง กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บวกกับ ห้า กำลังสองคือ ยี่สิบห้า บวกกันแล้วมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ใช่ไหมคะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ถอด square root ออกมาก็จะเหลือเท่ากับ ใส่ root ให้เขา อะไรคูณกัน สองตัวได้ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ก็คือ สิบสาม แสดงว่า x นี้มีค่าเท่ากับ สิบสาม x นี้คือสูงอะไรนะ สูงเอียง ใช่ไหมคะ แสดงว่าเราเอาไปแทนค่าในศูนย์เอียงตรงนี้แล้วได้แล้วใช่ไหมคะ มีค่าเท่ากับ สิบสาม โอเค ถัดไป สิบคูณสิบ เท่ากับ หนึ่งร้อย บวกกับ หนึ่งส่วนสอง คูณกับ บวกกันได้ สี่สิบ ใช่ไหมคะ คูณกับ สิบสาม ตัดทอนเหลือ ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ยี่สิบ คูณ สิบสาม ยี่สิบ คูณ สิบสาม มีค่าเท่ากับ สองร้อยหกสิบ ใช่ไหมคะ สองร้อยหกสิบ ร้อยบวก สองร้อยหกสิบ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ หน่วยเป็นตารางหน่วย สรุปเราหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยม อ่า เราหาพื้นที่ผิวของพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้แล้ว มีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ ตารางหน่วย